สวัสดีครับปีนะครับศูนย์รถยนต์มือสองเต็นท์ UK Car นะครับ สำหรับวันนี้ทางโชว์รูมของเรานะครับมีรถมือสอง นะครับ สภาพดีๆสภาพที่สวยเข้ามาใหม่นะครับผมเลยจะมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถมือสอง สภาพดีๆไว้ใช้งานอยู่นะครับ สำหรับตัวนี้เป็น Hyundai Sonata นะครับรุ่น สองจุดศูนย์ G Sport นะครับ เป็นรถเกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวนี้ผ่านการใช้งานมาที่ สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลนะครับตัวนี้ใหม่แท้เช็คศูนย์มี book service ให้นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ สำหรับเจ้าตัว Hyundai Sonata นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าคบหามากๆนะครับถ้าเทียบกับราคาตอนนี้นะครับ ตัวนี้ตอนเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ประมาณล้านเจ็ดถึงล้านแปดนะครับ แต่ทางโชว์รูมของเราตอนนี้ขายเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นให้ด้วยฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดที่ซื้อสด เราไม่มีบวกแวตเพิ่มนะครับจบราคาไหนราคานั้นฟรีค่าโอนให้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ลองติดต่อติดต่ออ่าขออภัยครับถ้าสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตัว Hyundai Sonata ตัวนี้มีออปชั่นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบนอกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับสำหรับตัวด้านหน้าไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบสเปคเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้จะเป็นไฟลูกแก้วไฟหน้าซีนอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามานะครับ กระจังหน้าที่อยู่ตรงกลางก็จะเป็นแบบโครเมียมสีเงินนะครับตัวกระจังหน้าค่อนข้างใหญ่แล้วครับพร้อมโลโก้ฮุนไดอยู่ตรงกลาง สำหรับล้อนะครับล้อก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบสิบแปดนะครับเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานส่วนยางติดรถอยู่ตอนนี้เป็นของมิชลินนะครับยางปียี่สิบก็ถือว่าใช้กันยาวๆได้เลยนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าให้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาด้วยเช่นกัน สำหรับตัวรถบอดี้รถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง ทางโชว์รูมของเราการันตีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับไฟท้ายนะครับไฟท้ายตัวไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะสปอร์ตซีดานนะครับ ของแบรนด์ฮุนไดก็ถือว่า ดูแบบค่อนข้างสวย ภายในก็ดูหรูนะครับออปชั่นออปชั่นกับราคานี่ถือว่าแบบ ใน สไตล์ซีดานนี่ถือว่าน่าคบมากๆนะครับตัว Hyundai Sonata ตัวนี้ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ไม่เคยผ่านแก๊สเลยนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆ สำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหาอยู่ รถมือสองเป็นรถเก๋งสี่ประตูอะไรประมาณนี้ก็ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ถือว่าสวยมากๆ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรอบนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวภายในห้องเครื่องยนต์กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวภายในห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับเจ้า Hyundai Sonata ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นแบบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ผ่านการใช้งานมาที่ สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลนะครับ ตัวนี้เป็นเลขไมล์แท้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องไม่เคยผ่านแก๊สเลยนะครับ สำหรับตัวเครื่องถือว่าสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ตัวฝาประเก็นอะไรต่างๆ ไม่มีน้ำมันซึมน้ำมันเยิ้มนะครับ ตัวเครื่องแห้งนะครับ แล้วก็พลาสติกหรืออุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่อยู่ภายในห้องเครื่องยนต์ก็ถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างค่อนข้างสมบูรณ์เกือบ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 ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกท่อยางนะครับ หรือ อ่า หม้อ อ่าอะไรนะหม้อน้ำอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ สำหรับตัวกระจังด้านหน้าของเขานะครับ ไอ้ก็จะมีช่องระบายความความร้อนภายในห้องเครื่องยนต์นะครับ มีทั้งหมดประมาณหนึ่ง สอง สาม สามช่องนะครับ ก็ ค่อนข้างใหญ่อยู่ ก็ถือว่าระบายความร้อนภายในห้องเครื่องยนต์ได้ดีนะครับ ส่วนตัวเครื่องก็ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะครับ แล้วก็ตัวรถด้านหน้าไม่มีการชน ไม่มีการพลิกคว่ำมานะครับ หัวน็อตฝากระโปรง ตะเข็บ เม็ดอาร์คอะไรต่างๆ ก็ยังคงสภาพเดิมนะครับ หัวน็อตยังเหลี่ยมดีอยู่ ยังคมอยู่ สำหรับเจ้า Hyundai Sonata ตัวนี้นะครับอ่า สำหรับตัวฝากระโปรงด้านหน้าของเขา เขาจะให้เป็นแบบโช้คมาแล้วนะครับ จะไม่มีเสาค้ำก็สะดวกต่อการเปิดเลยทีเดียวนะครับ เวลาเครื่องร้อนๆเราสามารถเปิดได้แบบไม่ต้องกลัวว่าจะจะร้อนที่มือนะครับ เราสามารถเปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องดึงเสาค้ำ ตัวเครื่องยนต์ก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะครับ พี่ๆท่านไหนได้ไปก็ถือว่าใช้กันยาวๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของออปชันแล้วก็ภายในกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องโดยสารของตัว Sonata นะครับ ขอย้ำนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น Hyundai Sonata รุ่น สองจุดศูนย์ G Sport นะครับ เป็นเกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบสาม นะครับ ราคาและออปชั่นนี้น่าคบหามากๆนะครับ ทางโชว์รูมของเราขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาเปิดตัวของตัวนี้ตอนป้ายแดงอยู่ที่ล้านเจ็ดถึงล้านแปดนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะครับ ผมขออธิบายแบบอ่ารีวิวแบบเร็วๆเลยก็แล้วกันเนาะ สำหรับออปชั่นออฟขออภัยครับสำหรับออปชั่นของตัว Sonata ที่ให้มานะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบอ่าปุ่ม Push Start นะครับ กุญแจเป็นแบบอ่า แบบแบบ Smart Key นะครับ เป็นแบบปุ่ม Push Start แล้วก็ ให้กระจกไฟฟ้ามองข้างปรับพับไฟฟ้ามานะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้เบาะไฟฟ้ามาคู่หน้านะครับ แล้วก็ที่ตัวเบาะคนขับจะมีตัว memory ให้ สอง จุดนะครับ ส่วนตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังเดิมๆนะครับ ตัวเบาะไม่มีทรุดไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ ตัวเบาะถือว่าค่อนข้างสวยอยู่ ภายในก็ถือว่าค่อนข้างสวย พวงมาลัยคอนโซลต่างๆ ไม่มีอ่า อ่าไม่มีไม่มีลอกไม่มีขาดนะครับ แล้วก็ ออปชันที่ให้มานะครับ ที่พวงมาลัยก็จะมีอ่าพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ แล้วตัวนี้มี paddle shift มาให้ด้วยนะครับ ที่หลังพวงมาลัยนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ เลขไมล์สองแสนหนึ่งหมื่น เก้าร้อยกิโลนะครับ ตัวนี้ไมล์แท้ แล้วก็ตัวนี้ให้วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม อะไรต่างๆมานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแอร์นะครับ แล้วก็ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ Tiptronic ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้มีสามารถเล่น ยู เอส บี ได้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ iPod ได้ แล้วก็มีช่องเสียบหัวชาร์จอ่าสิบสอง โวลต์มาให้ สอง ช่องนะครับสำหรับด้านหน้า ตัวคอนโซลก็ถือว่าสภาพค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเบาะด้านหลังนะครับ แล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังที่นั่งมาด้วยไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะครับ ตัวนี้มีช่องแอร์ให้สองช่องแยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็สามารถปิดเปิดได้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือมุมกว้างของด้านหน้านะครับ ตัวด้านหน้าก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ ไฮไลท์ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มาพร้อม Sunroof Moonroof นะครับ สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า สำหรับตัว Sunroof มีเป็นสองช่วงด้วยกันนะครับ ก็จะมีด้านด้านหน้าอันหนึ่งแต่ตรงนี้ก็ก็ก็จะมีเป็นอ่า คล้ายๆ Sunroof เหมือนกันนะครับ แล้วก็แต่เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตลองเปิดก่อน ก็ซันรูฟเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ ก็จะมีสองตอนด้วยกันนะครับ มีด้านหน้าแล้วก็ ตรงด้านหลังก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบ หลังคาแก้วนะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่าออปชั่นค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวซีดานนะครับ สำหรับรถสี่ประตูนี่ถือว่า ออปชั่นให้มาดีทีเดียวนะครับ นี่ครับลองดู เดี๋ยวผม ปิดด้วยไฟฟ้านะครับ อ่า ปิดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านท้ายห้องอะไหล่ของตัว Sonata นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถ พับเบาะได้นะครับ เบาะพนักพิง พนักพิงสามารถพับได้นะครับที่เมื่อเราเปิดฝาท้ายมาเราก็สามารถดึงตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงที่ตัวนี้นะครับ นี่ครับ สามารถทะลุกันได้นะครับ อ่า เบาะ สองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับ เบาะสามารถปรับพับได้นะครับ เบาะพนักพิงผู้โดยสารด้านหลังนะครับ แล้วก็สามารถทะลุมาถึงไอตัวห้องท้ายอะไหล่นะครับ ก็ ถือว่าออปชั่นโดยรวมถือว่าค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับ ตัว Hyundai Sonata ตัวนี้ให้ออปชั่นมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบนอกโดยรวมกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราดูรอบนอกกันอีกทีนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Hyundai Sonata นะครับ รุ่น สองจุดศูนย์ จี นะครับ อ่าเป็น สองจุดศูนย์ G Sport นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน รถเกียร์ออโต้ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวนี้ผ่านการใช้งานมาที่ สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลนะครับ ตัวนี้ไมล์แท้เช็คศูนย์ ราคาตอนนี้ที่โชว์รูมเราขายขายเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับสำหรับ พี่ๆท่านใดที่ซื้อสดก็ฟรีค่าโอนให้ด้วยเช่นกันนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมไม่มีบวกแวตเพิ่มนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดหรือพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถมือสองสภาพดีๆอยู่ก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะเข้ามาดูรถ ตัวจริงได้ที่โชว์รูมของเรานะครับ หรือจะเข้าไปดูรถ เพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะครับ พิมพ์คำว่า UK Car รถยนต์มือสองคัดสภาพเพื่อคุณนะครับ เรายังมีรถอีกมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อให้เลือกให้ชมกันนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาดูแล้วก็รบกวนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามา จะได้มาอัปเดตให้พี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เผื่อมีรถสวยๆเข้ามานะครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น Hyundai Sonata นะครับ สองจุดศูนย์ G Sport นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบสาม นะครับ ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทสำหรับออปชั่นทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Push Start จะจะมี Sunroof Moonroof พวงมาลัย multifunction นะครับ Cruise Control แล้วก็ เบาะปรับพับไฟฟ้านะครับอ่ะขออภัยเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้มีแอร์ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็เป็นรถซีดาน ถ้าเทียบกับราคาตอนนี้เป็นรถที่น่าคบหามากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาหรือออปชั่นนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ